อ๋อแล้วเงินเงินล่ะครับเงิน
ก็แจกแรกไง
เงินจะจะได้คืนไหมครับ
ก็ไป ก็บอกบอกพวกเขาแล้วไงพวกเขาไม่เชื่อไง
อ๋อ
บอกพวกเขาว่าสิบห้าพฤษภาจะแจกแลกอีกไง มีมีรับสภาวะอายตนะใด
อ๋อไม่ไม่รับรู้อะไรเนาะ
เป็น ไม่รับรู้เพราะว่ามิได้ดูทีวีอะไรตั้งแต่สำเร็จเป็นพระอรหันต์
มาจากไหนครับ
สำเร็จธรรมที่สมเด็จ สำเร็จธรรมที่ป่าภูพาน และบรมครูเทพโลกอุดรเชิญมาอยู่ หันอภิญญาปฏิสัมภิทายานชั้นพิเศษ
มันพิเศษเลย
ทำไมเราต้องตั้งกองบุญล่ะคะพระอาจารย์
ทำไม อ่ะ
อาตมา มิใช่พระอรหันต์ธรรมดา
เป็นอรหันต์อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกไงสอนอริยสัจสี่แบบดุเดือด
ดูเดือดเลยครับ
ไม่ดุเดือดได้ไง
ดูเดือดยังไงครับ
ก็ไม่งั้นตำรวจจะมา แล้วไม่งั้นตำรวจจะเชิญเข้าคุกเหรอ
อ๋อครับ
ก็สอนแบบดุเดือด
อ๋อตอนเป็นดูเดือด
ว่าเป็นยังไงยังสบายดีไหมครับ
ก็
สบายดีไหม
ก็ยังเป็นสภาวธรรมพระอรหันต์
อ๋อก็ตอนนี้รับสภาพไหมรับรับผิดไหม รับผิดไหมครับ
ก็ก็ไม่ได้มีอะไรนี่
รับผิดไหมครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรทำโครงการสอนขอทำ
อ๋อแล้วเงินเงินล่ะครับเงิน
ก็แจกแรกไง
เงินจะจะได้คืนไหมครับ
ก็ไป ก็บอกบอกพวกเขาแล้วไงพวกเขาไม่เชื่อไง
อ๋อ
บอกพวกเขาว่าสิบห้าพฤษภาจะแจกแลกอีกไง พวกเขาไม่เชื่อเขาอยากหาเหลืองก็ไม่ได้ว่าเนาะ
อ๋อ อ๋อครับผม ตอนนี้รู้รู้ไหมครับว่าเขาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วตามกฎหมายรู้ไหม
อ๋อมีมีรับสภาวะอายตนะใด
อ๋อไม่ไม่รับรู้อะไรเนาะ
เป็น ไม่รับรู้เพราะว่ามิได้ดูทีวีอะไรตั้งแต่สำเร็จเป็นพระอรหันต์
อืม แล้วแล้วทองแล้วทองนี่เราเอาให้เขาจริงไหมครับ
เอาก็ไปถามพวกเขาดิว่าเขาได้จริงไหม
อ๋อ
ก็เขาได้จนเขาโลภาน
แล้วผ้าป่าเราจะไปทำอะไรครับผ้าป่าเนี่ยไปช่วยอะไรครับ
เอาแจกแลกไงก็พวกเขาก็แจกแลกอยู่โอ้
ผ้าผ้าป่าจะเอาไปสร้างอะไรครับสร้างบุญอะไรครับ
อืมแจกแลกช่วยคนจน
ข้อแจ้งเขาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะ
เออมีมีเป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
ก็พวกเขาปรารถนาเช่นนั้นหรือเปล่า
แล้วแม่ชีการ์ตูนรู้จัก
ข้าพเจ้า